อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ คณิตศาสตร์ ป หก เล่ม สอง บทที่ เก้า รูปเรขาคณิตสามมิติ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ แปดสิบหก นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการให้เราบอกชนิดจำนวนหน้าตัดหรือฐาน และจำนวนหน้าข้างของปริซึมนะคะ อ่ะ ต่อมาดูกันเลยค่ะ การที่เราจะแยกชนิดของปริซึมว่าเป็นปริซึมอะไรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหน้าตัดหรือฐานว่าเป็นรูปอะไรนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งค่ะ หน้าตัดหรือฐานของปริซึมเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะเรียกปริซึมในข้อที่หนึ่งว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ มีหน้าตัดหรือฐานก็คือสองหน้า มีหน้าข้างสี่หน้าค่ะ ในเมื่อเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมก็จะมีหน้าข้างสี่หน้านะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเราเรียกปริซึมนี้ว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราเขียนกันเลยค่ะว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยม หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีสองหน้านะคะ มีหน้าข้าง หน้าข้างก็จะมีสามหน้าค่ะ หน้าข้างคือบริเวณที่ประกอบขึ้นมาจนเป็นรูปปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านที่เรามองไม่เห็นหนึ่งด้าน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนี้เราเรียกว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานมีสองหน้าค่ะ หน้าข้างก็จะมีสี่หน้าค่ะ ถ้าเราลองสังเกตนะคะว่าหน้าข้างจำนวนหน้าข้างจะมีเท่ากับจำนวนด้านของฐานนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ อ่า ข้อที่สี่ค่ะ เป็นปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ มีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าค่ะ หน้าข้างก็มีสามหน้าค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า เป็นปริซึมเจ็ดเหลี่ยมค่ะ มีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าค่ะ มีหน้าข้างเจ็ดหน้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูกันในหน้าต่อไปหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ หน้านี้นะคะก็ให้เราแสดงวิธีหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ สังเกตว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ให้มานะคะ ก็จะมีความกว้าง ความยาว และความสูงค่ะ ความกว้างก็คือ หก เซนติเมตรนะคะ ความยาว สิบสอง นะคะ ความสูง ห้า อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนสูตรปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะคะ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง นั่นก็คือความกว้าง คูณความยาว คูณความสูงนะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาแทนค่าตามกว้างยาวสูงได้เลยค่ะ กว้าง หก ค่ะ คูณยาวคูณ สิบสอง ค่ะ คูณสูงคูณ ห้า ค่ะ เราก็จะจับ หก คูณ สิบสอง คูณ ห้า ค่ะ นำ สิบสอง คูณ ห้า ก่อนค่ะ ได้ หกสิบ หกสิบ คูณ หก ได้ สามร้อยหกสิบ ค่ะ เวลาเราหาปริมาตรนะคะ หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจากข้อนี้ให้ความกว้างความยาวความสูงมาเป็นเซนติเมตรนะคะ สรุปดังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีปริมาตร สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ตัวย่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ รบจุด ซมจุดนะคะ อ่ะ นี่เป็นตัวย่อ ตอบเลขไทยด้วยค่ะ สามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สองค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเช่นกันนะคะ ที่มีความกว้าง ความกว้างจะตรงนี้นะคะ ก็คือ สิบ ความยาว สิบห้า ความสูง แปด นะคะ ก็เขียนสูตรเลยค่ะ ปริมาตร ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูง กว้าง สิบ ยาว สิบห้า สูง แปด นะคะ จับทั้งสามตัวคูณกันค่ะ ได้ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สรุปดังนั้นค่ะ ดังนั้น ทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก มีปริมาตร หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบเลขไทยด้วยนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าถัดไปหน้า แปดสิบแปด นะคะ อ่าในหน้านี้นะคะ ให้เป็นโจทย์ปัญหามาค่ะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีขนาดภายในกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร และสูง สามสิบ เซนติเมตร กล่องใบนี้มีความจุเท่าใด อ่ะทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือเป็นความกว้าง ความยาว และความสูงนะคะ เราก็จะใช้สูตรเดิมค่ะ เขียนเลยค่ะ เนื่องจากข้อนี้ให้หาความจุนะคะ เราก็เปลี่ยนจากคำว่าปริมาตรเป็นความจุนะคะ เขียนเลยค่ะว่า ความจุ ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก ก็เท่ากับความกว้างคูณความยาว คูณความสูงเช่นเดิมค่ะ กว้างก็คือ สี่สิบ ยาวก็คือ หกสิบ สูงก็คือ สามสิบ เราก็จะนำ สี่คูณหกคูณสามนะคะ แล้วเราก็ค่อยเติมศูนย์ที่หลังอีกสามตัวนะคะ สี่คูณหกจะได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่คูณสาม อ่ะ ขออภัยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณสักครู่นะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณสาม ได้เจ็ดสิบสองนะคะ อ่ะ เจ็ดสิบสอง แล้วก็เติมศูนย์ไปสามตัว ได้ เจ็ดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ดังนั้น กล่องใบนี้ มีความจุ เจ็ดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ตอบเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไป ไปกันต่อค่ะ ข้อที่สองค่ะ แผ่นไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีพื้นที่ฐาน สองพันห้าร้อย ตารางเซนติเมตร หนา สามจุดห้า เซนติเมตร ไม้แผ่นนี้มีปริมาตรเท่าใด อ่ะ ทีนี้ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันคือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ กว้างคูณยาวเนี่ย เป็นพื้นที่ฐานนะคะ จะมีอีกสูตรหนึ่ง เราเขียนก่อนเลยปริมาตรทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก กว้างคูณยาวคูณสูง ซึ่งคำว่ากว้างคูณยาวเนี่ย เป็นพื้นที่สองมิติ ก็คือเป็น เป็นพื้นที่ฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรทั่วไปของปริซึมทุกชนิดนะคะ ไม่ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นปริซึมหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น คำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย เราก็จะใช้สูตรนี้ในการหาปริซึมทรงอื่นๆได้ แต่ในเนื้อหาป หก ก็จะให้หาปริมาตรของปริซึมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อเนี้ยให้พื้นที่ฐานมาแล้วเนาะ สองพันห้าร้อย เราก็แทนค่าเลยค่ะ สองพันห้าร้อย คูณกับ สามจุดห้า อ่ะ เราก็นำแค่ ยี่สิบห้า ไปคูณ สามสิบห้า นะคะ ก็ไปตั้งคูณในกระดาษทดหรือบริเวณที่ว่างนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า สอง สิบ บวก สอง เป็น สิบสอง เติม ศูนย์ ก่อนนะคะ สาม ห้า สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง สาม สอง หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด จับบวกกันค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า แต่เนื่องจากว่า สองพันห้าร้อย มีศูนย์สามตัว เติม เอ้ย มีศูนย์สองตัวนะคะ เติมศูนย์ไปสองตัว แล้วก็ข้อนี้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ใส่จุด แสดงว่าได้คำตอบคือ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ สรุปดังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้น ไม้แผ่นนี้ มีปริมาตร แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอบเลขไทยด้วยค่ะ ต่อไปไปต่อกันในข้อที่สามเลยค่ะ บ่อ บ่อเลี้ยงปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง หก เมตร ยาว แปด เมตร และลึก หนึ่งจุดสี่ เมตร ถ้าระดับน้ำสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร บ่อเลี้ยงปลามีน้ำเท่าใด อ่ะ ข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือความกว้างความยาวแล้วก็ความลึกของบ่อ แล้วก็ให้ระดับน้ำมาด้วยก็คือสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าบ่อเลี้ยงปลามีน้ำเท่าใด ถามปริมาตรน้ำในบ่อ ไม่ได้ถามความจุบ่อ เพราะฉะนั้นในการแทนค่าค่ะ เราจะเอาความสูงของน้ำเนี่ยแทนลงไปในสูตร ในส่วนของคำว่าสูงนะคะ ถามว่าข้อนี้เราใช้ตัวเลขไหนบ้าง เราใช้กว้างใช้ยาวค่ะ แล้วก็ใช้ความสูงที่เป็นความสูงของระดับน้ำนะคะ เราไม่ได้ใช้ความลึกตรงนี้เนาะ เนี่ย เราไม่ได้ใช้อันนี้ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามอะ ถามปริมาตรน้ำค่ะ ไม่ได้ถามความจุของบ่อปลา ถ้าเจอโจทย์แบบนี้อย่า อย่าลืมที่จะต้องอ่านทบทวนในสิ่งที่โจทย์ถามให้ดี ไม่งั้นเราอาจจะถูกโจทย์หลอกได้ แล้วอาจจะหาคำตอบผิดได้นะคะ อ่ะ เรามาเขียนสูตรกันเลยค่ะ ปริมาตร ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูง กว้าง หก ยาว แปด สูง หนึ่งจุดหนึ่ง หกคูณแปดได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ให้เป็นสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นค่ะ หนึ่งในหลักสิบก็เช่นเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าในหลักหน่วยของผลลัพธ์เราจะใส่ศูนย์ไว้นะคะ จับบวกกันตามปกติค่ะ ได้ ห้าร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าอย่าลืมใส่ทศนิยม หนึ่งตำแหน่งก่อนตอบนะคะ ก็จะได้คำตอบคือ ห้าสิบสองจุดแปด ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ขออนุญาตลบทศนะคะ ดังนั้น บ่อเลี้ยงปลา มีน้ำ ห้าสิบสองจุดแปด ลูกบาศก์เมตร ตอบเลขไทยด้วยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ